สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วน้องชม มื้อนี้จะมาปล่อยสูตรรายวันนะคะ เป็น สูตร ลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันจันทร์ที่15เมษายนน้องชมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่อง ได้นำเสนอนะคะ ในมื้อนี้น้ำชมจะเสนอสูตรแม่ริมโขงสูตรของอาจารย์ต้อยแล้วก็สูตรของเซียน วาปีปทุมให้ได้พิจารณานะคะ หลังจากเมื่อวานนี้น้ำชม เลข ฮานอย จะไม่เบิงของสูตรแม่ริมโขงก่อนน้ำชม เขารั่ว3รอบเลยนะคะเมื่อวานนี้ปังอีหลีน้ำชมปังรั่วคือเก่านะคะ เลขฮานอยเน้นตั้งแต่เฉพาะกิจไปจนฮอด VIP ก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยน้ำชม แตกตรงๆมาตัวเน้นจังๆเลยนะคะ เลขที่ออกคือ876น้ำชม76ตัวนี้มาตรงๆนะคะน้ำชม พอมาหอดฮานอยพิเศษนะคะ เลขที่ออกคือ5775ตัวนี้ ก็เข้าตัวเน้นรัวๆคือเก่านะคะ รับทรัพย์นอๆแล้วนะคะพอมาหอดฮานอยปกติน้ำชม เลขที่ออกคือ96นะคะ9669ตัวนี้ เขารั่ว3น้อยรวดเลยนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้สูตรแม่ริมโขงกะปังรั่วคือเก่านะคุณผู้ชม มื้อนี้สูตรแม่ริมโขงได้คัด ชุดเต็มออกมาให้พิจารณาแล้วคุณผู้ชม ในงวดนี้นะคะ เป็นของงวดวันจันทร์ที่15เมษายน 2567น้ำชม ตรงกับวันหยุดนำเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ ลงแนวทาง ชุดเต็มให้ได้พิจารณาคือเก่าน้ำชมเป็นสูตรลาวพัฒนาแล้วก็มัดรวมฮานอยนะคะของงวดวันจันทร์ที่15นี้ เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มี5กับ4นะคะ จับคู่ชุดเต็มให้10ชุด10หางคือเก่าน้ำชม มี54 53 52 56 43 42 41 40นะคะแล้วก็เลขพิเศษ2ชุด2หางคือ21กับ29น้ำชมเน้นให้5ชุด5หางคือเก่าคือ54 53 43 42แล้วก็41นะคะ เลข3ตัวงวดนี้คัดให้4ชุด4หางคือ342 352 653แล้วก็321น้ำชม เน้น ตัวที่มักกว่าหมู่เนาะค่ะคือ321ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักชอบสูตรแม่ริมโขงนะคะสูตรหวยรายวันแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรของอาจารย์ต้อยนำท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยมื้อนี้ได้ส่งตัวเลขมาให้พิจารณา หน่อยๆเน้นๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชม สูตรของอาจารย์ต้อยมื้อนี้นะคะ เป็นของงวดวันที่15เมษายนท่านผู้ชม มื้อนี้อาจารย์บอกว่าวิ่งรูดนะคะ0กับ1จัดได้เทิงบนเทิงล่างท่านผู้ชม จัดคู่ให้นะคะกลับไปกลับมาได้8ชุด8หางท่านผู้ชม คือ0550 1551 6006แล้วก็6116นะคะนี่คือชุดเต็มของอาจารย์ต้อย สูตรรายวันนะคะเน้นเฉพาะฮานอยท่านผู้ชม ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดน้อย VIP คือกันนะคะมักชอบสูตรอาจารย์ต้อยแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วกันในคลิปนี้ จะมีสูตรของเซียนวาปีปทุม ให้ได้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชม สูตรพอเฮ้ามื้อนี้ ได้คัดชุดเต็มออกมาให้เน้นๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชมในมื้อนี้นะคะ สูตรของเซียนวาปีปทุมจะไม่เบิง งวดที่ผ่านมาของพอเฮาก่อนน้ำชม งวดที่ผ่านมา เมื่อวานนี้นะคะ เลขพอเฮา มาแต่สายวิ่งสายแลนน้ำชมโดนๆนะคะ เลขพอเฮาจะหลุดนะคะชมสำหรับเลขรายวันนะคะมื้อนี้พอเฮาได้คัดชุดเต็มออกมา ให้พิจารณานะคุณผู้ชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีแฟนช่องเฮาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพอเฮานะคะว่าในมื้อนี้พอเฮาจะได้เป็นตัวใดแบบใดนะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพอเฮา ให้พอเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้จะเป็นสูตรฮานอยของงวดวันจันทร์ที่15เนาะพ่อเนาะ เลขพอเฮาเนาะค่ะผู้ชมเมื่อวานเลขรายวันหลุดไปนะคะบ่เป็นหยังเนาะพ่อโดนๆจังหลุดเนาะสำหรับฮานอยพอเฮาเนาะค่ะ
เขาตะเลขวิ่งมานำกันเลยวันนี้แม่
แมน <laughs> เลขวิ่งจับกอดข้อกันมาเนาะพ่อเลขเซียนวาปีปทุม
0 กับ 1 เนาะนำกันอาดลาดวันนี้
แมน โดนๆจะหลุดแบบนี้เนาะพ่อสำหรับเลขพอเฮาเนาะค่ะมื้อนี้เป็นที่น่าลุ้นเนาะพ่อเนาะสำหรับฮานอยเนาะค่ะ
แมนแมนแมนลูก
งวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่15เนาะค่ะฮานอยมัดรวมเนาะค่ะ อ้าวมื้อนี้ สายเที่ยวต่างประเทศนะคะพิจารณาคือเก่าเอามื้อนี้ได้เป็นตัวใดเนี่ยค่ะพ่อเลขวิ่งเลขแล่นเฮา
มื้อนี้วิ่ง4กับ5
วันนี้เลขวิ่งนะคะ ได้4กับ5นะคะพ่ออ้าวทีนี้จับคู่ค่ะพ่อ
วันนี้จับคู่ก็มี40 45 46
40 45แล้วก็46ค่ะพ่อ
50 52 56
แล้วก็มี สูตรของเซียนวาปีปทุมนะคะชมมือนี้ พอเฮา จัดให้เฉพาะสูตรฮานอยเด้อค่ะเด้อสูตรฮานอยงวดวันที่15เมษายน2567นะคะมื้อนี้พอเฮาจัดชุดเต็มให้คือเก่าน้ำชม มื้อนี้จัดชุดให้12ชุดนะคะสำหรับเลขฮานอยพอเฮาจะจัดให้แบบนี้ทุกรอบนะคะผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นมื้อนี้ได้4กับ5นะคะ จัดคู่ให้ มี40 45 46 50 52 56 60 62 68 78 72แล้วก็71นะคะเน้นให้แค่6ชุด6หางคือ40 46 50 52 60แล้วก็62เน้นๆน้ำชมแล้วก็ มือนี้นะคะพอเฮาจัดเลขหลักร้อยให้คือ2กับ5น้ำชม พอเฮาใจดีนะคะมือนี้เฮ็ดเลข3ตัวให้พิจารณาชุดเดียวหางเดียวนะคะ คือ250เน้นๆน้ำชมนี่คือชุดเต็ม สูตรฮานอยมัดร่วมเรียนได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจ ไปจนฮอดน้อย VIP สูตรเซียนวาปีปทุมงวดวันจันทร์ที่15เมษายนนะคะ ผู้ใดมักชอบสูตรของพ่อเฮาเลขรายวันก็เดินดีหลายน้ำชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อขอเน้นย้ำนะคะว่าแนวทางก็คือแนวทางนะคะมักชอบจึงจัดน้ำชมบ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้น้ำชม คลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้แฟนช่องเฮาทุกท่านทุกคนนะคะมีโชคมีชัยโชคโชคมันๆยิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ